สวัสดีค่ะทุกคนเซี่ยงไฮ้ Day สอง วันนี้เรามาอยู่กันที่ disneyland นิ่มจองตั๋วผ่านแอป Klook ได้มาในราคา สองพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท ซื้อ Early Entry Pass เจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท เป็นการมา disneyland ครั้งแรกของนิ่มเลย ตื่นเต้นสุดๆ นิ่มทำ plan เครื่องเล่นไว้ แต่พอไปถึงจริงๆ จะได้เล่นตาม plan ไหม และได้เล่นจริงกี่เครื่องไปดูกันเลย
Day สองนะคะทุกคน กำลัง เราซื้อตั๋ว Early Entry Park นะคะกำลังจะวิ่งไปตอนนี้คือเจ็ดโมงสี่สิบแล้ว happy ไหม ยิ้มไหม ยิ้มไหม วันนี้เราก็จะอยู่ดิสนีย์ทั้งวัน นะคะทุกคน ดิสนีย์ดิสนีย์ boost boost energy หน่อย มันหนาวมากเลย
การเดินทางมาดิสนีย์เราใช้วิธีการนั่งดีดี้จากโรงแรม พอมาถึง park ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดินตามคนอื่นไปนี่แหละทุกคน
เดินเข้าดิสนีย์เหนื่อยมากทุกคน เดิน สามพันห้าร้อยเก้า ยังไม่ถึงสักที โอ้ยตื่นเต้น แข่งรู้โทรศัพท์มาได้อีกแล้วอ่ะ
พอเข้า park มาจริงๆ คือตื่นเต้นมาก ใครที่วาง plan จะเล่นเครื่องเล่นไว้แบบนิ่มนะคะ อย่าลืมวาง plan ว่าเราจะไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาดี เราก็เลยตกลงกันหน้างานเลี้ยวซ้ายเลยนะคะ ก็เลยมาโผล่ที่ทอนตรงเนี้ยทุกคน แล้วคือตลกมาก พอเดินเข้าทอนปุ๊บเครื่องเล่นเสียค่ะ ก็เลยต้องเดินออกมา
เสียวอ่ะ ทอนนะคะ เรามาถึงเครื่องเล่นทอนอันแรก
อืม
ถึงแล้วซื้อเทอเปียนะคะ ข้างในสุดเลยคือมาก่อนเมื่อกี้ทอนมันน่าจะ เขาบอกว่าห้ามก็เลยเดินเข้ามาในสุดทอนนะทุกคน
至于你们这些新来打卡。高时。全城动物欢聚一堂。
新人菜鸟们，你们听过监狱三守则吗？嗯。新警员们，欢迎你们加入这次行动。好了，等我们信号。
เฮ้ย ดีว่ะ เฮ้ย
系好安全带。
哎，好了，该叫支援了。
每个动物都有无限的可能性。
Please put away your hat, hairband, hands, arms, feet, and legs inside the mine car at all times.
ไปแล้วไปแล้ว
Please lower that light bar and be sure.
ไม่ไหวอ่ะ ฉันมาได้ดูเลยอ่ะฉันรับตา เออคือตู้มันหวั่นไปเลยอ่ะ
ขึ้นน้ำแล้ว
想拿回你的宝藏，有本事来！准备。
真这么想？了，我们以前肯定是那见过。
บ่ายโมงกว่าพวกเราก็เริ่มหิวแล้วก็เลยเข้ามาเติมพลังกันก่อน เซตนี้ที่นิ่มสั่งเป็นบะหมี่แล้วก็เป๊ปซี่นะคะ อากาศหนาวๆได้ซดซุปร้อนๆก็คือดีมาก หลังจากกินเสร็จเราก็ไปเลือกซื้อที่คาดผมเพื่อที่จะไปถ่ายหน้าปราสาทดิสนีย์กันค่ะ และนี่คือรูปที่ได้นะคะ น่ารักมากตั้งใจแต่งสีชมพูมาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ
爱的季节，有你的地方。
โอ้โห สวยมาก สวยมากเธอต้อง มีกระโดดมาหา ตัวใหญ่มาก กำแพงเมืองจีน ตีลบก่อน โอ้ยโอ้ยได้กิน โอ้ยต้องได้ไป ทำไมมันเอียงอ่ะ ทุกคนมันสวยมากมาแล้ว เครื่องเล่นดิสนีย์มีมากมายแต่เราเลือกที่จะล่องเรือเพราะอะไรคะ ไม่มีคิวค่ะทุกคน
ยังอยู่จ้ะตอนนี้ เอ้ยผมชัด อันนี้แนวอะไรแนวนอนใช่ไหม ทุกคนอันนี้เครื่องเล่นที่หกนะคะ ฮะ เครื่องเล่นที่หก น่ารักแบ๊วๆตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเราก็จะเล่นแบบชิลๆสี่โมง
กี่โมงที่ไหน ห้าโมง
เกือบห้าโมงแล้วนั่นแหละเราก็จะเล่นไปจนถึงสองทุ่มเพราะว่า วันนี้เรามาวันศุกร์นะคะแล้วมันรอบดูพลุมันประมาณ สามทุ่มครึ่งเดี๋ยวสองทุ่มเราจะไปรอดูพลุ โอเคค่ะ มาแล้วมาแล้ว ก็เหรอ
ยังโอ้ย
มาไม่ได้
เอ้ย
เอาอีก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 
ตอนนี้เริ่มค่ำแล้วค่ะ อากาศหนาวไม่ไหวก็เลยมาเดินซื้ออูด้งกินนะคะ ยังเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงที่เขาจะจุดพลุแต่เราไม่อยากเล่นเครื่องเล่นแล้ว เพราะอากาศมันหนาวต่อคิวไม่ไหว เลยมาเดินดู souvenir ก็คือน่ารักมาก
Thank you for your understanding and cooperation.
โอ้ผมทำไมเป็นแบบนั้นขอใส่ก่อน Boost Energy มันหนาวมาก คนตอนนี้โอ้ยสั่นมาก
หนาวมาก
หนาวมากอะทุกคนไม่ไหวแล้วสั่นอะอุ้ยสั่น
สั่นถึงกล้อง
ดูมือแดง
มือเย็น
อุ้ยสั่นอะ
的黑暗是不。
ก่อนกลับโรงแรมขอแวะซื้อเฮทีก่อน หนาวก็คือไม่สนแล้วอยากกินมาก แล้วก็อร่อยมาก ซื้อเสร็จเดินตามทางออกมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงหน้าโรงแรม Toy Story แล้วก็เรียกรถตรงนี้ได้เลยค่ะ
รีวิวหม่าล่าจากลอสันกันค่ะทุกคน เอ้ย มาม่าหม่าล่าถูกปะ นี่มันเป็นแบบนี้ คือมันน่ากินมากทุกคน นี่ มันสุกยังของแกแปด
แปดหยวน
สองกล่องแปดหยวนนะคะ
พอถึงโรงแรมเราก็เดินเข้าลอสันกันค่ะ ก็เลยได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมา แล้วก็ขนมอีกนิดหน่อยนะคะ เอามาลองกิน
หม่าล่าไม้หน้าโรงแรมคืออยากกินมาก
แล้วตรงหน้าโรงแรมอ่ะมันมีปิ้งย่างเหรอ เป็นเสียบไม้แบบเนี้ยทุกคน
เจ้าของร้านใจดีนี่มันเป็นแบบนี้ทุกคน
คือแบบแซ่บมากเผ็ดมากทุกคน
ทั้งหมดนี้นะคะ
ข้อดีของโรงแรม เจ ไอ Hotel
กี่หยวนนะ
สามสิบสี่
สาขาที่นิ่มจองมานี้นะทุกคน
สามสิบสี่หยวน
คือจะบอกว่าของกินหน้าโรงแรมอ่ะ ทั้งเช้าทั้งกลางคืนอ่ะ คือเยอะมาก มีร้านอาหารเปิดตลอด
อ
เท่าที่นิ่มจำได้นะคะ
ื ม
มีร้านเบเกอรี่ ร้านซาลาเปา ร้านอาหาร
เอาสั่งเผ็ดมากนะคะอืม
แบบหลายร้านมาก แล้วคือเป็นร้านที่คนจีนเข้านะคะ นั่นแปลว่า
เลิศอ่ะ
ราคาจะถูก นอกจากอาหารแล้วก็จะมีผลไม้สดๆขายด้วยทุกคนทั้งซอยอ่ะ
อืม อร่อยกินกับมาม่าเมื่อกี้
มีขายแบบทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
ครั้งแรกตีนเป็ด
ตอนเช้าก่อนเรียกรถไปดิสนีย์ นิ่มกับเพื่อนซื้อขนมปัง ซื้อซาลาเปาแถวนั้นนะทุกคน แล้วก็คือถูกมากพกไปกินในดิสนีย์ได้ด้วย ระหว่างที่เราต่อแถวเข้าเครื่องเล่นนะทุกคน
อืม
เราก็กินไปด้วย ไม่เสียเวลาต่อคิวด้วยนะคะ แล้วคนจีนส่วนใหญ่ก็คือทำแบบนั้น
อร่อย อร่อยนะแต่มันเผ็ดอ่ะ
อ๋อแล้วก็อยากเล่าตอนที่ต่อคิวเข้าเครื่องเล่นอะทุกคนระวังคนจีนแซงคิวนะ คือนิ่มกับเพื่อนคือไม่ยอมแบบยืนกั้นไว้เลยจ้า ยืนแบบ
อืมหวานหวาน
อย่านะ คือฉันไม่ยอมวันนี้ก็ใช้ชีวิตทั้งวันตั้งแต่หกโมงกลับถึงโรงแรมก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วมั้งทุกคน
ยอม
เที่ยงคืนตีหนึ่งอะ คือแบบมานั่งกินคิดว่ากินจนอิ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะได้เที่ยววันสุดท้ายแล้ว คือแบบรู้สึกเสียดายมากที่แบบมาแค่สามวันสามคืน รีแคปเที่ยวดิสนีย์ทั้งวันสั้นๆก็คือเล่นเครื่องเล่นและรวมโชว์ไปทั้งหมดเจ็ดอันนะคะ เจ็ดอย่าง ถ้ารวมพาเลทก็เป็นแปด ถ้ารวมดูพลุก็เป็นเก้าอ่ะทุกคน คือสำหรับคนอื่นอาจจะดูแบบนิ่มเล่นน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่นิ่มรู้สึกว่านิ่มคุ้มแล้ว เอาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ก็คือคุ้มแล้ว แต่แอบเสียดายนิดนึงนะคะ ช่วงที่เรามาอากาศมันหนาวมาก ทำให้ต่อไม่อยากต่อแถวเล่นเครื่องเล่นอีกแล้วอะทุกคน คือปวดขาหรือว่าเหนื่อยอะมันไม่เท่ากับแบบต้องแบบทนกับอากาศหนาวอะ คือแฟนนิ่มอะขี้ร้อนนะทุกคน แต่แบบก็หนาวไม่ไหวเหมือนกัน คือเราตัวสั่นไปเลยอะทุกคน
อันนี้น่า
ตอนนี้ที่พากย์เสียงอยู่ก็คือคิดถึงเซี่ยงไฮ้มาก แล้วนิ่มคือรักจีนมาก กลับมาก็คือนั่งดูรีวิวที่เขาไปเที่ยวประเทศจีน
อ๋อถ้าแบบนี้มี
คือทุกที่เลยอยากไป
อืม
อยากเรียนภาษา
ครีมปะ
อืม
จีน คือชอบทุกอย่างที่เป็นจีน
มันสีขาวอะ
ครั้งนี้เป็นการมาต่างประเทศของนิ่มครั้งที่สองเองนะคะทุกคน
อืม เหมือนเท่าไหร่ของไทยไม่รู้
เผื่อใครดูมา
อืม
เหมือนเป็ด
จนถึงตรงนี้อยากแนะนำให้นิ่มไปประเทศไหนที่แบบ
อืม
อืมแต่
งบน้อย
แต่ก็
งบไม่เยอะอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองพิมพ์เข้ามาได้นะคะ
เหมือนกันนั่นแหละ
ทริปเซี่ยงไฮ้นิ่มเจอหลายสถานการณ์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเลยอะ เพราะว่าเพิ่งซื้อกล้องมาด้วยนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยถนัด แล้วก็ต้องดูแมปด้วย ดู plan ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือมันหลายอย่างมากทุกคนเซี่ยงไฮ้ day สองก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นิ่มด้วยนะทุกคน นิ่มตั้งใจที่จะเข้ามาทำ YouTube มากๆเลย อยากให้ไปรีวิวที่ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อ๋อทุกคนลืมบอกว่า plan ที่นิ่มแปะไว้ให้อ่ะเป็น plan ที่นิ่มทำก่อนมานะคะ
อันนี้ไม่ใช่ ไม่เห็นเขารีวิวกัน รสเนื้อ
แต่ว่านิ่มอ่ะ
บาร์บีคิว
ไม่ได้ไปตาม plan ทั้งหมดเลยทุกคน คือมันแบบไม่รู้ว่ามันไปเสียเวลาตรงไหนอะทุกคน
มันจะเหม็นเขียวป่ะ
คือมันไม่ไม่ได้ไปตาม plan เลย ทั้งๆที่แบบส่วนมากก็คือนั่งดีดี้หมดเลยนะคะ ไม่ได้นั่งรถสาธารณะเลย ส่วนค่าใช้จ่ายสำหรับทริปนี้ทุกคนสามารถไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะคะ นิ่มได้บอกไว้หมดแล้ว แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าเซี่ยงไฮ้ day สามเนี่ยนิ่มจะพาไปไหน แล้วก็ไปซื้อของฝากที่ไหนนะคะ วันนี้ขอตัวไปนอนแล้วนะ